เธอบอนเธไปก็คงไม่แบกว่าในกระเป๋ามีสตังค์อยู่กับเขามีเงินให้แดกคนในบัญชีก็มีเป็นพันไแล้าคงจะโผล่กลับมาให้รวยก็ไม่มีวันเพราะเธอนั้นชอบผู้ชายเลยรวยไม่ใช่มีคุยแต่ไม่มีตังค์ยิ่งพูดน้ำตาก็ไหลได้แต่นั่งขจีเบาอ่ะเขารวยก็ได้ดรถไฟสายสูงก็ได้แค่งีเง่าแต่เขามันดูอินเตอร์แต่สมองหน้ากูขี้เล่าแล้วน้องมาถามมันเป็นอะไรก็ตอบไปเลยว่าพี่เศร้าอ่ะเธอไปไม่ทันได้ยื้อได้ทำมันผมเป็นคนไกลอ่ะลองให้ตาตามือเลยแด้วยิบบุหรี่มันลนไฟถ้าผมจะ เธอเลยก็ไปใช่ไหมเธอช่วยมาบอกฉันที่ราวาเธอไปง่ายได้เธอไปไม่สนอะไรเธอบอกมาพูดวายก็เธอเธอไปเธอบอกใช่ไหม กันเตะที่แต่ไม่อยากไปกับไทยบ้านผู้เดียวคงจะรู้ไม่ต้องให้อธิบายมากมันอัดใจยากแต่ก็เข้าใจได้วันรักอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีเงินประคองให้อ่ะก็แต่มันยอมแพ้มันขอไปตัวและเงินพอมันไม่มีติษไปเดินข้างมันทำได้เพียงแค่เดินมองฉันรักก็ตามสบายแต่ผมไปมอไปเติมลอพี่หญิงคนนี้ไม่เอาอีกแล้วเพราะว่าครั้งนี้ก็เกินพอเข้าใจว่าไม่มีเงินเธอก็ไม่อยากจะล่วงทางตอนแรกก็ผ่านมาดีแต่เด้มาพังในช่วงกลางเธอเปรี้ยงเป็นรถไฟตอนนี้พวกผมจะล่วงลามารู้ว่าเราไปต่อไม่ได้น้ำตาก็ไแหลมาท่วมตาไม่มีเงินเธอก็ต้อง บอผมไม่ดึงก็โอเคไปบาเธอเธอไปกับเขาได้ไงแค่เขามีเงินมาไม้เธอเลยก็ไปใช่ไหมเธอช่วยมบาบอกฉันทีเพราะว่าเธอ เธอไปก็คงไปแปลกเพรในกระเป๋ามีสตังค์อยู่กับเขามีเงินให้แดกเพรในบัญชีก็มีเป็นพันไอเราคงจะโวยกันมาไม่รวยก็ไม่มีวันเพราะเธอนั้นชอบผู้ชายแล้วรวยม่ใช่มีคุยแต่ไม่มีตังค์ยิ้มพูน้ำตาก็ไหลได้แค่นั่งขยี้เบาอ่ะเขารวยก็ได้เธอไปส่วนกูก็ได้แค่งีเงาเธอเขามันดูอินเตอร์แต่ตัวมันหน้ากูขี้เล่าแล้วน้องมาถามว่าเป็นอะไรก็ตอบไปเลยว่าพี่เศร้าจะไปไม่ทันเลยยื้อทำมันผมมันคนไกลอ่ะร้องไห้จะตามมันเชื้อและหยิบบุหรี่มันลนไฟเธอผมที่เข้าไปตื้อคำตอบมันเธอก็คงไปเธอแต่ชอบคนนจไงหับไได้ง เขา,ม,ามีเงินมากมาเธอเลยก็ไปใช่ไหมเธอช่วยมาบอกฉันที่ผว่าเธอไปไง่าได้เธอไปไม่ต้องอะไรเธอบอกอยางไงวุ่นว้ก็เธอจะไปเธอบานที่ยอมทำ เธอไปกับเศรษฐีเธอไม่อยากไปกับใครบ้านผู้เดียวคงจะรู้ไม่ต้องให้อธิบายมากมันอาจทาใจยากแต่ก็เข้าใจได้วันรักย่างเดียวไม่พอมันต้องมีเงินประคองให้อะก็ได้ันยอมแพ้มันอขอไม่ตัวและเงินทองมันไม่มีติดไปเดินข้ามันทำได้เพียงแค่เดินมองจะรักก็สบายแต่ผมเป็นเมาไปเติมรอผู้หญิงนนี้ไม่เอาอีกแล้วเพราะว่าครั้งนี้ก็เกินพอเข้าใจว่าไม่มีเงินถ้าก็ไม่อยากจะร่วมทางตอนแรกก็ผ่านมาดี๋ยวเด้มาพังในช่วงกลาง้าเปลี่ยนเป็นรถไฟตอนนี้พกผมจะล่วงลางมาู้ว่าเราไปต่อไม่ได้น้ำตากันไหลมาท่วมตาไม่มีเงินาตเธอั้นตสบายยเเเลชอไปลย สบองผมไม่ไดิกีก็โอเคไม่บายเธอเธอไปเอาเขา เธอไปก็คงไม่แบกวันในกระเป๋ามีสื้อตังอยู่กับเขามีเงินให้แดกคันเลยเป็นทิงมีเป็นพันไอเราคงจะโวยกันมาไม่รวยก็ไม่มีวันว่าเธอนั้นชอบผู้ชายและรวยไม่ใช่มีควยแต่ไม่มีตังค์ญี่ปุ่นตังและไหลไปธอแค่นั่งขยี้เบาอ่ะเขารวยก็ได้เธอไปส่วนกูก็ได้แค่งีเง่าเธอเขามาดูอินเตอร์เแต่สมอหน้ากูขี้เล่าแล้วน้องมาถามว่าเป็นอะไรก็ตอบไปเลยว่าพี่เศร้าอ่ะเธอไปไม่ทันได้ยื้อแล้วทำมันผมไม่พลิกอ่ะร้องไห้จนตาเหมือนชื่อและญี่ปุ่นหลีมันลนไฟแต่ผมจะเข้าไปตื้อออออออคคคำตตตบบบมมัันนนเเเเเธธธกกกก็็งงงไไไไไไไปปป่หวใจจะพื้้ชขาด เธอเลยก็ไปใช่ไหมเธอช่วยมาบอกฉันทีเพราะว่าเธอไปง่ายได้เธอไปไม่ต้องอะไรเธอบอกอย่งไงหุนหวายก็เธอจะไปเธอบอกฉันไปกับเา ถ้าไปกันเจตทีถ้าไม่อยากไปกันใช้บ้านผู้ดเดียวคงจะรู้ไม่ต้องให้อธิบายมากมันอาจทาใจยากแต่ก็เข้าใจได้วันรักเ่านเดียวไม่พอมันต้องมีเงินประคองให้อะก็ด่มั่ยอมแพ้มันขอไีสู้แล้วเงินทองมันไม่มีติดไปเดินข้างมันทำได้เพียงแค่เดินมองฉันรักก็ตามสบายแต่ผมไปเมาไปเติมเหล้าผู้หญิงคนนี้ไม่เอาอีกแล้วเพราะว่าครั้งนี้ก็เกินพอเข้าใจว่าไม่มีเงินถ้าก็ไม่อยากจะล่วงทางตอนแรกก็ผ่านมาดี๋ยวเด้มาพังในช่วงกลางพอเปรี่ยวมันเป็นรถไฟตอนนี้พวคงจะล่วงลางมาล้วาเราไปต่อไม่ได้น้ำตากก็็ห่่มมมาาาาาทวตตตตตไไีเเเเเเงงงินนนนถ้้อออปปปััสสลลลธบยยย ถ้าบอกผมไม่ดีก็โอเคไม่บายเธอเธอไปกับเขาได้ไงแค่เขามีเงินมาไมเธอเลยก็ไปใช่ไหมเธอช่วยมาบอกฉันทีเพราะว่าเธอไป มีแตังค์อยู่กับเขามีเงินให้แดกเพราะในบัญชีมีเป็นพันไอเล่าคงจะโศยกิดมาไม่รวยก็ไม่มีวันเพราะเธอแตนชอบผู้ชายเลยรวยไม่ใช่มีควยแต่ไม่มีตังค์ญี่ปุ่นน้ำตาลนันไหลได้แดกขนาดที่เงียบเอ่ะคนรวยก็ได้เธอไปส่วนกูก็ได้แค่เงียเง่าแต่เขามันดูอินเตอร์แต่สมมติหน้ากูขี้เล่าแล้วน้องมาถามว่เป็นอะไรก็ตอบไปเลยว่าพี่เศร้าเธอไปไม่ทันได้ยื้อได้ทำมันผมเป็นคนไกอ่ะร้องไห้จนตาเหมือนเชื้อเละหยิบบุหรี่มันลนไฟถึงผมจะเข้าไปตื้อคำตอบของเธอก็คงไปเธอแต่ชออบบคนนจไไไไงเธปัขด้ง ฉันที่ราะว่าเธอไปไงได้เธอไปไม่ต้นอะไรเธอบอกอย่ามาวุ่นวายก็เธอจะไปเธอบอกจะอไปกับเขา ถ้าไปกับเศรษฐีแต่ไม่อยากไปกับไทยบ้านผูด้เดียวคงจะรู้ไม่ต้องให้อธิบายมากมันอาจทาใจยากแต่ก็เข้าใจได้วันรัยกยงางเดียวไม่พอมันต้องมีเงินประคองใหอ้อะก็แด่ม่นยอมแพ้มันขอไม,ม่ตัวและเงินทองมันไม่มีติดไปเดินทางทำได้เพียงแค่เดินมองฉันรักก็ตามสบายเดี๋ยวผมไปมาไปเติเตมลองสิ่งนี้ไม่เอาอีกแล้วเพราะว่าของนี้ก็เกินพอเข้าใจว่าไม่มีเงินถ้าก็ไม่อยากจะร่วมทางตอนแรกๆก็ผ่านมาดี๋ยวแด้มาพังในช่วงกลาง้าเปรี่ยวมันเป็นรถไฟตอนนี้พวกโงจะล่วงลามารู้ว่าเราไปต่อไม่ได้น้ำตาก็แหลงเหมือนท่วมตาไเเเอปสยยลล ถ้าบอกผมไม่ดีก็โอเคไ,ไปบายเธอเธอไปกับเขา กางโซไม่แบกไว้ในกระเป๋ามีสตังค์อยู่กับเขามีเงินให้แดกคนในบัญชีก็มีเป็นพันไอ่เราคงจะโสยกับมาไม่รวยก็ไม่มีวันเพราะเธอเนี่ยชอบผู้ชายรวยรวยไม่ใช่มีควยแต่ไม่มีตังค์ยิ้มพูน้ำตาก็ไหลได้แค่นั่งขยี้เบาอ่ะคนรวยก็ได้จะไปเธอกูก็ได้แค่งี้เงาเธอเขามาดูอินเตอร์แต่สมองหน้ากูขี้เล่าแล้วน้องมาถามไม่เป็นอะไรก็ตอบไปเลยว่าพี่เศร้าอะเธอไปไม่ทันได้ยื้อเธอทำมันผมไปพลุกไกลอ่ะร้องไห้จะตามเหมือนเชื้อแลยหยิบบุหรี่มันลนไฟถึงผมจะเข้าไปตื้อคำตอบของเธอก็คง เธอเลยก็ไปใช่ไหมเธอช่วยมาบอกฉันที่ผวาเธอไปไงได้เธอไปไม่ต้นอะไรเธอบอยมาวุ่นวายก็เธอจะไปเธอบอกจะยอมทำเอาได้ไงแค่เขามีเงินมาไมเธอเลยก็ไปใช่ไหมเธอช่วยมาบอกฉันที่ผวาเธอไปไงได้เธอไปไม่ต้นอะไรเธอบอยมาวุ่นวายก็เธอ They're เธอไปกับเศรษฐีแต่ไม่อยากไปกับไทยบ้านพูดเดียวคงจะรู้ไม่ต้องให้อธิบายมากมันาดใจยากแต่ก็เข้าใจได้วันรักอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีเงินประคองให้อะก็แด่ม่นยอมแพ้มันขอไม่สูวแระเงินทองไม่มีสิทธิ์ไปเดินทางผมทำได้เพียงแค่เดินมองฉันรักกันสบายแต่ผมไปเมาไปเติมเราผู้หญิงแบบนี้ไม่เอาอีกแล้วเพราะว่าทันนี้ก็เกินพอเข้าใจว่าไม่มีเงินเธอก็ไม่อยากจะร่วมทางตอนแรกๆก็ผ่านมาดี๋ยวแด้มาพังในช่วงกลางพะเปังเป็นรถไฟตอนนี้ผมคงจะล่วงลางมาล้วนเราไปต่อไม่ได้น้ำตาก็ไหลมาท่วมตาไม่มีเงินเธอก็ต้องไปมันเเเเปป็นตตตาาาสสไลธอบยยช เ้าบอกผมไม่ดีก็โอเคไปบายเธอเธอไปกับเขาได้ไงแค่เขามีเงินมาไมเธอเลยก็ไปใช่ไหมเธอช่วยมาบอกฉันที่ราะว่าเธอไปไง่ายได้เธอไปไม่ กังโซ่ไม่แบกมันในกระเป๋ามีสตังค์อยู่กับเขามีเงินให้แดกมัน้เป็นทีก็มีเป็นพันไอเราคงจะโทยกับมาไม่รวยก็ไม่มีวันเพราะเธอนั้นชอบผู้ชายเลยรวยไม่ใช่มีค่วยแต่ไม่มีตังค์ยิ้มพูดน้ำตาก็ไหลได้แค่นั่งขยี้เบาอ่ะคนรวยก็ได้จะไปเธอกูก็ได้แค่งีเงาตอนเขามันดูอินเตอร์แต่ัวมอน่ากูขี้เล่าแล้วน้องมาถามไม่เป็นอะไรก็ตอบไปเลยว่าพี่เศร้าอ่ะเธอไปไม่ทันได้ยื้อได้ทำมันผมไปคนไกลอ่ะร้องไห้จนตาเหมือนเชื้อแลหยิบบุหรี่มันลนไฟถึงผมจะเข้าไปตื้อนคำตอบนของเธออไไไปคับขด้ง ทำไมเธอเลยก็ไปใช่ไหมเธอช่วยมาบอกฉันที่วาเธอไปไงได้เธอไปไม่สอไรเธอวามาก็เอจะไปเธอบว่าเธอไปก <ทำ S 2> ับเขาได้ไงแค่เขามีงินมาไม้เธอก็ไปช่ไหมธอช่วยมบอกที่วาเธอไป ถ้าไปกันเศรษฐีแต่ไม่อยากไปกับไทยบ้านผู้เดียวคงจะรู้ไม่ต้องให้อธิบายมากมันอาจทาใจยากแต่ก็เข้าใจได้วันรักอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีเงินประคองให้อะก็ไดนว่ยอมแพ้มันขอไม่ตัวละเงินพอมันไม่มีต็ดไปเดินข้างมันทำนั่งเกงก็เดินมองฉันรักก็ตามสบาย๋ยวผมไปเมาไปเติมเราผู้หญิงแบบนี้ไม่เอาอีกแล้วเพราะาว่าครั้ง,งนี้ก็เกินพอเข้าใจว่าไม่มีเงินถ้าก็ไม่อยากจะร่วมทางตอนแรกก็ผ่านมาดี๋ยวแดนมาพังในช่วงกลาง้าเลียน์มันเป็นรถไฟตอนนี้ผมหงงล่วงลังมารู้ว่าเราไปต่อไม่ได้น้ำ จะบอกผมไม่ดีก็เก็บไปเธอเธอไปกับเขาได้ไงแค่เขามีเงินมาไม้เธอเลยก็ไปใช่ไหมเธอช่วยมาบอกฉันที่ราวาเธอไปไงได้เธอไปไม่สนอะไรเธอบ่อยไามคุ้นวายก็เธอจะอไปเธอบอกเธอไปก็คงไ็นแบกมาไหน มีสตังค์อยู่กับเขามีเงินให้แดกภายในบัญชีก็มีเป็นพันไอเราคงจะซวยกับมาไม่รวยก็ไม่มีวันเพราะเธอทั้นชอบผู้ชายเลยรวยไม่ใช่มีควยแต่ไม่มีตังค์ญี่ปุ่นน้ำตากระไหลได,ได้ขะนั่งขยี้เบาอ่ะเขารวยก็ได้เธอไปแต่กูก็ได้แค่งีเง,ง่าเธอเขามาดูอินเตอร์แต่สมอน้ากูขี้เล่าแล้วน้องมาถามไม่เป็นอะไรก็ตอบไปเลยว่าพี่เศร้าอ่ะเธอไปไม่ทันได้ยือ้อได้ทำมันผมไปพล,ลอยอ่ะร้องไห้จนตาเหมือนชื้อเละยิบบุหรีมันลนไฟถึงผมจะเข้าไปตื้อคำตอบมันเธอก็คงไปเธอไไไไไมมมม่่ชออออบบคคนนนจงงงเเเเธธปััขขด้แาาาีิกกกยล วยมาบอกฉันทีเพราะว่าเธอไปไงได้เธอไปไม่สนอะไรเธอบว่ายังมาวุ่นวายก็เธอจะไปเธอบอกจริเธอ, <ถ ưa S 1> อมปกับเขาได้ไงแค่เขามีเงินมาไม้เธอเลยก็ไปใช่ไหมเธอช่วยมาบอกฉันทีเพราะว่า Okay. ถ้าไปกัเตะที่ถ้าไม่อยากไปกับใครบ้านผูด้เดียวคงจะรู้ไม่ต้องให้อธิบายมากมันอาจทําใจยากแต่ก็เข้าใจได้วันรักอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีเงินประคองให้ก็แต่ว่ยอมแพ้มันขอไม่สู้และเงินทองไม่มีติดไปเดินทางผมทำแต่เพียงแค่เดินมองฉันรักก็สบายเลยผมไม่มองไปเติมเราผู้หญิงบนนี้ไม่เอาอีกแล้วเพราะว่าครั้งนี้ก็เกินพอเข้าใจว่าไม่มีเงินสันก็ไม่อยากจะล่วงทางตอนแรกก็ผ่านมาดีแต่เดามาพังในช่วงกลางถ้าเบี่ยผมเป็นรถไฟตอนนี้ผมคงจะล่วงลางมาล้วาเราไปต่อไม่ได้น้ำตาก็ไหลมาท่วมตาไม่มีเงินมันเก็ จะบอกผมไม่ดีก็โ okay, อเคไปบายเธอเธอไปกับเขาได้ไงแค่เขามีเงินมาไม้เธอเลยก็ไปใช่ไหมเธอช่วยมาบอกฉันทีเพราะว่าเธอไป